เอ็ม พี Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องดาราจักรเจิดจรัสใน อี พี ที่ ห้าถึงหก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ ต้าหยวนกู่แม้ไม่ตายในสนามรบ แต่ก็บาดเจ็บหนัก รู้ตัวดีว่าไม่รอด จึงฝากฝังลูกสาวไว้กับอี้อูโย เพราะรู้ว่าเขามีใจให้นาง แต่ถึงกระนั้น ดวงชะตาของนางก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าจะต้องอยู่ข้างกายองค์จักรพรรดิ พูดจบก็สิ้นใจ อี้อูโยไม่เข้าใจความหมายสักเท่าไหร่ แต่ก็ตัดสินใจว่าจะไปตามนางเอก และฟื้นฟูเผ่าวิหกต่อไป เฉลยเย่เป่ยถูกใช้แรงงานอย่างหนัก ไม่เว้นแม้แต่เด็กสตรีและคนชรา องค์หญิงใหญ่ได้แต่เสียใจที่ช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้ แม่ทัพเจี้ยก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เมื่อช่วยอะไรไม่ได้ จึงออกไปตามหากระจกวิเศษที่ทะเลสาบ ด้านนางเอกก็ออกไปข้างนอก เพื่อเลือกหาสถานที่อันเป็นมงคล ระหว่างนั้นฝานเจิ้นบุตรคนรองของเสนาบดีฝานเห็นเข้า จึงให้คนสะกดรอยตาม แต่ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ทำไมฝ่าบาทถึงมอบความไว้วางใจให้นางทำหน้าที่นี้ นางเอกสำรวจมาแล้วหลายพื้นที่ แต่ชาวบ้านไม่อยากให้ที่ดินของตนถูกเลือกใช้เป็นสถานที่มงคล จึงหาสถานที่รกร้างที่พอจะเป็นสิริมงคลเพื่อใช้ในการจัดงานแทน ใกล้ครบกำหนดที่ฝ่าบาทขีดเส้นตาย แต่นางเอกยังดูไม่ทุกข์ร้อน ทำให้หยวนเหวินไม่พอใจ นางเอกอธิบาย หากการจัดพิธีบูชาดวงดาว ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ฝ่าบาทคงจะไม่ยินดี แล้วจะไปถามเหล่าสนมว่านางคิดถูกหรือไม่ เหล่าสนมไม่ค่อยได้พบกับฝ่าบาทมากนัก เพราะพระองค์ไม่ชอบอยู่กับผู้หญิง จึงให้ไปถามจากสนมเทียนดีกว่า นางเอกถวายปฏิทินหยินหยางให้สนมเทียน พร้อมขออนุญาตถามว่าฝ่าบาทเป็นคนเช่นไร เพื่อจะได้ใช้เป็นข้อมูลประกอบการคัดเลือกสถานที่มงคล ที่แท้พระองค์ไม่ใช่คนที่เชื่อในโชคชะตา นางเอกนึกย้อนไปครั้งแรกที่เจอกัน ฝ่าบาทตรัสว่าตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดดวงชะตา จึงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้เลือกสถานที่อันเป็นมงคล และจะให้คำตอบกับพระองค์ในวันพรุ่งนี้ นางเอกนำเสนอสถานที่มงคลให้ใต้เท้าเจี้ย แต่เขากลับคัดค้านโดยไม่อธิบายเหตุผล ขุนนางกวนยุให้เสนอกับฝ่าบาทโดยตรง ฝ่าบาทเห็นทั้งสองมาพร้อมหน้า จึงตรัสถามถึงสถานที่จัดพิธีบูชา ใต้เท้าเจี้ยทูลว่ายังหาสถานที่เหมาะสมไม่ได้ ฝ่าบาทไม่พอพระทัย ให้เวลาไปตั้งนาน จึงหันไปถามนางเอกว่ามีที่ไหนเหมาะสมบ้าง ใต้เท้าเจี้ยห้ามไม่ให้ตอบ ฝ่าบาทจึงไล่เขาออกไป นางเอกงัดโพยถวายให้ทอดพระเนตร ฝ่าบาทตรัสว่าเป็นสถานที่ธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเป็นพิเศษ คิดจะล้อเล่นกันหรือไง นางเอกอธิบายเหตุผลที่เลือกแต่ละสถานที่มาจนถึงแห่งสุดท้าย คือพระราชวังใต้ ในอดีตตราลัญจกรถูกทำลายที่นี่ ตราลัญจกรคือส่วนรวมโชคและสิ่งมงคลต่างๆ อธิบายยืดยาว สุดท้ายก็ไม่กล้ารับประกันว่าที่นี่จะเหมาะสม จึงเสนอให้เลือกสถานที่มงคลที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองแรงงานและเงินทอง น่าจะดีที่สุด ฝ่าบาทพอพระทัยกับคำตอบ จึงเลือกพระราชวังใต้เป็นที่จัดงาน พร้อมเลื่อนขั้นให้นางมีตำแหน่งระดับหัวหน้าในสำนักโหราศาสตร์อีกด้วย การกระทำของนางเอกทำให้ไต้เท้าเจี้ยไม่พอใจ จึงมอบหมายงานดูแลการก่อสร้างแท่นบูชาให้นาง แต่เดิมขุนนางกวนเป็นผู้ดูแล แต่ตอนนี้เป็นได้แค่ผู้ช่วย สร้างความไม่พอใจให้เขาเป็นอย่างมาก ฝานเจิ้งรายงานพ่อว่าตรวจสอบความเป็นมาของนางเอกแล้ว แต่ไม่พบอะไร เสนาบดีฝานโมโหลูกชายที่ไม่เอาไหน แล้วจะมอบงานใหญ่ให้ทำได้ยังไง เสนาบดีฝานมักใหญ่ใฝ่สูง ต้องการครอบครองใต้หล้า ยิ่งรู้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของฝ่าบาทเริ่มเสื่อมถอย ก็วางแผนกำจัดใต้เท้าเจี้ย แล้วค่อยหาวิธีโค่นล้มฝ่าบาท เถ้าแก่เนี้ยหอชมจันทร์นัดพบกับอี้อูโย แต่ฝนเกิดตกจึงพากันไปหลบในหอร้าง เห็นแม่นางคนหนึ่งดีดพิณอยู่ ก็เข้าไปดูและแบ่งอาหารให้ แต่นางไม่รับและขอตัวลาไป อี้อูโยฟังเพลงพิณของนาง ก็รู้สึกคล้ายกับเสียงพิณของท่านป้าจิ้งหยุนที่รู้จัก แม่ทัพเจี้ยค้นหากระจกวิเศษในทะเลสาบ แต่ก็ยังหาไม่พบ องค์หญิงใหญ่ทำข้อตกลง ถ้าช่วยหาจะต้องพานางเข้าวัง จากนั้นก็บอกแผนการกับนักรบเย่เป่ย ด้วยกำลังที่มีนั้นน้อยนิด ไม่สามารถต่อกรกับต้าเฉาได้ จึงจะวางแผนช่วยแม่ทัพเจี้ยหากระจก เพื่อสร้างความไว้ใจ แล้วให้เขาพาเข้าวังไปสังหารฝ่าบาท ในเมื่อทุกคนเห็นด้วยกับแผนนี้ ก็ขอให้ร่วมกันเก็บไว้เป็นความลับ เสนาบดีฝานได้รับรายงานว่าแม่ทัพเจี้ยขัดราชโองการไม่ยอมสังหารเฉลยเย่เป่ยที่ไร้ประโยชน์ ก็ดีใจที่จะได้โอกาสเล่นงานใต้เท้าเจี้ย จึงจะนำเรื่องนี้กราบทูลในที่ประชุมท้องพระโรง ฝ่าบาทเองก็ได้รับข่าวนี้เช่นกัน องครักษ์แก้ต่างให้แม่ทัพเจี้ย เขาเป็นคนใจอ่อน คงจะตัดใจฆ่าเฉลยไม่ลง ฝ่าบาททรงกลิ้ว เพราะไม่เคยมีราชโองการให้ฆ่าเฉลยเย่เป่ยซะหน่อย ที่แท้ใต้เท้าเจี้ยบิดเบือนราชโองการ เพราะไม่อยากให้ต้าเฉาต้องเลี้ยงดูชาวเย่เป่ย ที่กำลังจะอพยพเข้ามาอีกมากมาย ใต้เท้าเจี้ยรู้ตัวว่าพรุ่งนี้เสนาบดีฝานจะต้องเล่นงานเขาเรื่องนี้แน่นอน จึงจะรับความผิดเอาไว้ด้วยชีวิตของเขาเอง วันรุ่งขึ้นขณะที่ฝ่าบาทกำลังมีพระดำริว่าจะแบ่งการปกครองต้าเฉาออกเป็นเก้ารัฐ โดยแต่ละรัฐจะมีผู้นำของตนเอง จากนั้นก็มอบหมายให้เสนาบดีฝานทำการคัดเลือกผู้นำของรัฐ ทันใดนั้นใต้เท้าเจี้ยก็เข้ามา ใต้เท้าเจี้ยไม่เห็นด้วยที่จะแยกการปกครองเป็นรัฐแล้วให้รัฐปกครองตนเองเพราะเกรงว่าจะเป็นภัยต่อราชวงศ์เป็นการเปิดช่องโหว่ให้มีคนก่อกบฏได้จุดจบก็จะเหมือนกับเผ่าวิหกในอดีตฝ่าบาทตำหนิเรื่องที่ให้ไปจัดเตรียมพิธีบูชาดวงดาวไม่ทำกลับมาก่อกวนที่นี่ใต้เท้าเจี้ยเถียงเรื่องที่กำลังพูดอยู่นี้สำคัญกว่าพิธีบูชาดวงดาวมากมายนักระหว่างนั้นมีขุนนางมากราบทูลว่าใต้เท้าเจี้ยแอบแก้ไขราชโองการสั่งฆ่าเชลยชาวเย่เป่ยนับหมื่นคนอีกทั้งยังโยกย้ายกำลังทหารกองทัพหลานอีโดยไม่ได้รับพระราชานุญาตฝ่าบาทจึงลงโทษให้ตัดหัวใต้เท้าเจี้ยหน้าวังทันที เหล่าขุนนางจะขอให้ทบทวนคำสั่งเสนาบดีฝานแซงรับอาสาไปเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทแต่กลับพูดทำนองอย่าลืมลงโทษภรรยากับบุตรของใต้เท้าเจี้ยนางเอกมีลางสังหรณ์ไม่ดีเห็นใต้เท้าเจี้ยยังไม่กลับมาก็ร้อนใจจึงออกไปตามที่วังหลวงเห็นเขากำลังถูกประหารพอดี หลังจากใต้เท้าเจี้ยถูกประหารฝ่าบาทก็มีราชโองการแต่งตั้งขุนนางตีหลานจางขึ้นเป็นหัวหน้าสำนักโหราศาสตร์คนใหม่ต่อไปนี้จะเรียกว่าใต้เท้าตีสร้างความไม่พอใจให้ขุนนางกวนเพราะคิดว่าตัวเองจะได้เลื่อนตำแหน่ง องค์หญิงใหญ่ร่ายคาถาเรียกกระจกวิเศษลอยขึ้นมาจากทะเลสาบนางสูญเสียพลังไปมากจึงเป็นลมแม่ทัพเจี้ยรีบเข้าไปพยุงขณะนั้นมีราชโองการแจ้งว่าใต้เท้าเจี้ยถูกลงโทษประหารชีวิตหนำซ้ำเมียก็ฆ่าตัวตายแม่ทัพเจี้ยไม่อยากจะเชื่อจึงโวยวายว่าทหารปลอมราชโองการมาหลอกแต่ไหนแต่ไรฝ่าบาทไว้ใจเขาและครอบครัวมาโดยตลอดองค์หญิงใหญ่ว่าเพราะเขาไม่เคยเห็นด้านมืดของฝ่าบาทต่างหากแม่ทัพเจี้ยคิดไม่ออกว่าจะทวงความยุติธรรมให้กับบิดาเช่นไรตอนนี้โลกทั้งใบมีเพียงองค์หญิงใหญ่ที่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาเพียงคนเดียวแล้วเสนาบดีฝานได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นมหาเสนาบดีมีอำนาจตัดสินใจเรื่องสำคัญในราชสำนักขุนนางต่างมาประจบประแจงยกเว้นแม่ทัพไช่ฉานที่แซงทำเป็นยินดีไปงั้นๆมหาเสนาบดีฝานเบิกบานใจที่ได้รับการโปรโมทก็คิดจะทาบทามลูกสาวของผู้บัญชาการให้ดองกับฝานผิงลูกชายคนโตแต่ฝานผิงปฏิเสธเพราะยังไม่อยากแต่งงานฝานเจิ้งเสนอหน้าจะแต่งแทนแต่โดนบิดาด่าพี่ชายยังไม่แต่งจะแต่งก่อนได้ยังไงฝานเจิ้งดื้อด้านอายุน้อยกว่าแค่สองปีอะไรที่พี่ชายทำได้ตนก็ทำได้เช่นกันมหาเสนาบดีฝานโมโหจึงด่าไปอีกยกแล้วไล่ให้ไปพ้นๆหน้านางเอกไปดูการจัดเตรียมพิธีบูชาดวงดาวบังเอิญเห็นกู่หวานหลางกำลังโต้เถียงกับโจเอ๋อก็เข้าไปดูกู่หวานหลางคุ้นหน้านางแล้วก็จำได้ว่าเป็นคนที่เคยช่วยชีวิตเขาจากหมาป่าเมื่อครั้งยังเด็กมีคนรายงานขุนนางกวนว่านางเอกมาดูไซต์งานก่อสร้างแท่นบูชาเขากลัวนางจะรู้เรื่องการทุจริตแล้วไปฟ้องฝ่าบาทจึงแจ้งไปรายงานฝานเจิ้งฝานเจิ้งกำลังเมาเพราะโดนพ่อด่าจึงเผลอพูดออกไปว่าไม่นานตระกูลฝานจะยิ่งใหญ่เมื่อนั้นจะไม่เห็นฝ่าบาทอยู่ในสายตา นางเอกได้รายชื่อขุนนางที่ทำงานเกี่ยวกับพิธีบูชาดวงดาว หนึ่งในนั้นมีชื่อกู่หวานหลาง จึงไปแนะนำตัวว่าคือเย่หลิงซวง ใต้เท้ากู่ดีใจที่ได้เจอนางอีกครั้ง นางเอกอยากรู้ปัญหาเกี่ยวกับการก่อสร้าง ใต้เท้ากู่หยิบหินสีดำสองชนิดที่หน้าตาคล้ายกัน แต่ความจริงราคาและคุณภาพห่างกันสิบเท่า บ่งบอกว่ามีการทุจริต นางเอกเสนอตัวจะนำเรื่องนี้ไปทูลฝ่าบาทเองแม่ทัพเจี้ยต้องการนำศพบิดามารดามาฝัง แต่ตามกฎไม่สามารถฝังศพนักโทษประหารได้ จึงถูกกักตัวไม่ให้กลับบ้าน องค์หญิงใหญ่โคเวอร์เป็นทหารแต่ถูกจับได้ แม่ทัพเจี้ยเป็นห่วง นางเป็นเชลยเย่เป่ย หากไปเทียนฉี่จะไม่ปลอดภัย แม่ทัพเจี้ยมาคุกเข่าหน้าวัง เพื่อขออนุญาตกลับบ้าน ฝ่าบาทปล่อยให้คุกเข่าอยู่อย่างนั้น แม้สนมเทียนขอร้องก็ไม่เป็นผล องค์หญิงใหญ่เริ่มลังเล หากฆ่าฮ่องเต้จะกระทบถึงแม่ทัพเจี้ย ขณะเดียวกันพรรคพวกทักท้วง หากล้มเหลวชาวเย่เป่ยอีกห้าหมื่นคนต้องตายไปด้วย จะทำอย่างวู่วามไม่ได้ องค์หญิงใหญ่สั่งให้พักผ่อน ถ้าไม่มีคำสั่งห้ามออกไปไหน ฝานผิงเป็นเพื่อนกับแม่ทัพเจี้ย มาขอร้องมหาเสนาบดีฝานผู้เป็นบิดา ทูลขออนุญาตให้แม่ทัพเจี้ยนำศพบิดามารดากลับไปฝัง ฝานเจิ้งทับถมจะไปขอร้องแทนลูกโจรกบฏทำไม มหาเสนาบดีฝานรำคาญเลยถีบไปหนึ่งที นอกจากจะไม่เอาไหนแล้ว ยังไม่รู้จักดูความสามารถตัวเอง ตำหนิแต่คนอื่น แม่ทัพเจี้ยใช้ความสามารถไต่เต้า แต่เขาทำอะไรเป็นบ้าง วันๆเอาแต่สำมะเลเทเมา ฝานเจิ้งเถียงคำไม่ตกฟาก พี่ชายก็ไม่มีตำแหน่ง ทำไมพ่อไม่ด่าบ้าง มหาเสนาบดีฝานตัดบท บอกให้ฝานผิงวางใจ ยังไงตนก็เป็นเพื่อนกับไต้เท้าเจี้ย จะไปขอร้องฝ่าบาทให้ นางเอกขอเข้าเฝ้าแต่ถูกปฏิเสธ ทหารเฝ้าประตูบอก ขนาดแม่ทัพเจี้ยนั่งคุกเข่ามาสามวันยังไม่ได้เข้าพบฝ่าบาทเลย นางเอกคิดว่าเย่เป่ยคงจะเกิดเรื่อง จึงถามหาองค์หญิงใหญ่กับเขา องครักษ์ซุบซิบ เรื่องที่แม่ทัพเจี้ยนั่งคุกเข่าไม่พูดไม่จากับใคร ยกเว้นนางเอก ฝ่าบาทจึงเรียกนางมาถามว่าพูดอะไรกับแม่ทัพเจี้ยบ้าง นางเอกตอบก็แค่ไปปลอบใจ ฝ่าบาทคาดโทษ หากเรียกแม่ทัพเจี้ยมาถามแล้วตอบไม่ตรงกัน จะประหารนางซะ นางเอกย้อน ทำไมไม่คิดว่าแม่ทัพเจี้ยจะพูดไม่ตรงกับนางบ้าง ฝ่าบาทขันในความยอกย้อน จึงถามว่าระหว่างแม่ทัพเจี้ยกับนาง ใครสมควรถูกฆ่ามากกว่ากัน นางเอกไม่เลือกสักคน แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าใครที่สมควรจะโดนฆ่า จากนั้นก็ทูลว่าฝานเจิ้งหลอกลวงเบื้องสูง ว่าแล้วก็ควักรายงานทุจริตวัสดุทำแท่นบูชาที่เรียบเรียงไว้ให้ทอดพระเนตร ขุนนางกวนกับโจเอ๋อพากันมาขอให้มหาเสนาบดีฝานช่วย เพราะฝ่าบาทรู้เรื่องการทุจริตแล้ว มหาเสนาบดีฝานโมโหทำอะไรไม่เคยรายงาน แต่พอเดือดร้อนดันมาขอร้องให้ช่วย แล้ว อี พี ที่หกก็จบลง ติดตามดาราจักรเจิดจรัส อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ